สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นำ สูตรเลขล่าง หางเดี่ยวตรงๆมาฝากค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่สิบหกเดือนสี่ปีหกสี่นะคะพี่น้อง อ่าสูตรนี้ไป เจอใน Facebook มาค่ะพี่น้องค่ะก็เลยเอามาลองทำเบิง ทำย้อนหลังเบิงมันก็เข้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้งวดวันที่งวดบางหนึ่งหันค่ะออกห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าศูนย์ศูนย์ห้าก็เลย เอามาเฮ็ดงวดใหม่ลองเบิ่งค่ะพี่น้อง บางหนึ่งมันออก สี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์แล้วก็ศูนย์ห้าเนาะจ้ะ บวกลบคูณหาร ได้ อันนี้งวดใหม่นะคะงวดประจำที่สิบหกเดือนสี่ปีหกสี่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นสูตรที่ทำค่ะพี่น้อง ทำย้อนหลังไปหลายงวดอยู่ค่ะแต่ว่าเอามาให้เบิ่ง งวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดที่มันออกห้าศูนย์นี่เอามาให้เบิ่ง แล้วก็เลยมาเฮ็ดงวดนี้ค่ะพี่น้องค่ะเอาให้เบิ่งค่ะ พี่น้องเอาไปทำตามก็ได้เลยค่ะ ลองเอาไปเบิ่งแกะตามสูตรที่เขาเจ้าลงให้ก็เลยเอามาลองแกะเบิ่ง มันได้หางเดียวหกสี่สี่หกค่ะ ก็เลยเอามาแบ่งปันเพื่อมันเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สูตรสองตัวล่างตรงๆมันได้ได้หางเดียวนะคะก็เลยว่าเออ มันน่าสนใจมันบ่หลายหางน่าสิลองเสี่ยงเบิ่ง แต่ว่ามันก็สิอันหรือเปล่าว่าก็บ่ฮู้เนาะค่ะหกสี่สี่หกนี่มันอันมา ตั้งแต่ต้นปีแล้ว อันนี้เบิ่งนะคะนี่เป็นสูตรค่ะอัน ขีดหนึ่งขีดนี่คือ หนึ่ง สี่นี่สี่ขีดลงสี่นี่คือหนึ่ง บวกหนึ่งเทีย บวกสองบวกสองแล้วก็บวกเกตสองเทียแล้วก็บวกศูนย์บวกศูนย์แล้วก็บวกสี่คงที่ค่ะพี่น้องค่ะบวกสี่คงที่ ก็สิได้ ละหก ได้หกมา แล้วก็อีกตัวหนึ่ง เจ็ดหนึ่งครั้งสองหนึ่งครั้ง แล้วก็บวกศูนย์หนึ่งครั้ง แล้วก็บวกหารหนึ่งครั้ง ก็สิได้สี่มาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ได้หางเดียวเป็นหนึ่งสี่โอ้แมน บอกผิดพี่น้องค่ะหกสี่สี่หกค่ะพี่น้อง เพื่อนๆค่ะเอาไปไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาให้เบิ่งกว้างๆค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเลยนะคะเป็นกำลังใจให้กัน เพื่อไปเจอสูตรใหม่เจอ อ่า สูตรเด็ดๆสูตรแม่นๆก็เสียมาแกะให้เบิ่งอีกค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตเจ้าของสูตรนะคะ บ่เห็นชื่อเพิ่นค่ะคันมีชื่อเพิ่นก็สิ เอ่อให้เครดิตเพิ่นอยู่ อ่านชื่อเพิ่นบ่ออกค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เบิ่งกี่ไอ้ตัวเลขแล้วเดี๋ยวสิพาไปชมสวนตัวเบิ่งต้นบักพริกนำค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สิพามาเก็บบักพริกค่ะบักพริกเริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกแล้วจ้ะ ดกมากเลยอันนี้พริกกะเหรี่ยงนะคะพี่น้องค่ะ พริกค่ะพริก สุกหลายแล้วค่ะหน่วยใหญ่มากเลย อันนี้เป็นต้นเก่าแต่ปีกายเด็กค่ะเพราะว่ามันเป็นไอเพียแล้วก็หัก หักไอยอดมันออก ต่อมันยังอยู่มันก็เกิดขึ้นมาใหม่ค่ะพี่น้องค่ะใส่ปุ๋ยใส่ หดน้ำขึ้นมามันก็เป็นยอดออกหน่วยขึ้นคือเก่าค่ะพี่น้อง ทำไมเพื่อนๆเบิ่งค่ะเพชรขนายเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพชรจี๊ดมากเลยพูนบักไอ สลิมปิงค่ะพี่น้อง เพื่อนๆจะกำลังหน่วยใหญ่ เป็นหน่วยแล้วโลนถิ่มแล้วก็มี